นะครับ แม่ใหญ่น้อยเพิ่นขอขมาพี่สาว ขอขมาพี่ชายเพิ่นนะครับ จะได้ก็ขอบุญกุศลให้แม่ใหญ่น้อย มีสุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ อยู่เป็นร่มไทรให้ลูกให้หลาน ให้พึ่งพาอาศัย ให้นกให้หนูนะครับ ได้ส้นได้อาศัยนะครับ นี่ล่ะ อันเป็นแบบเป็นอย่าง ต่อไปจะเป็น ติคิวของเฮาเนี่ยเป็นของวัยรุ่น บ่รอดดอกเฮาคือกัน เอาเบิ่งไว้ เบิ่งไว้ <laughs> ตัวอย่างดีๆ ลูกหลานเบิ่งเอานะครับ เบิ่งเอา ผู้เฒ่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮ็ดให้เฮาเบิ่ง เฮาก็สืบสาน สืบสานต่อไป
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ ก่อนอื่นก็บูชาพระรัตนตรัยก่อน
โอ้ย สมภาร
นะโมสามจบนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยายนางหายไปไหน
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
โยมโทรศัพท์แม่ถ่ายให้ด้วยเด้อ
เดี๋ยวไปละ เดี๋ยวถ่ายไปเนี่ย
โทรศัพท์แม่อยู่นู่นน่ะ
ยังว่าเฒ่าหนีไปแล้ว หนีไปแล้ว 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 ยังว่าเฒ่า
ต่อไปก็สิกล่าวคำขอขมาพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ ที่มามื้อนี้ ว่าตามเด้อ
เอาครับ
กายกัมมัง มโนกัมมัง วจีกัมมัง กรรมใดก็ตาม ที่บรรดาลูกหลาน ได้กล่าววาจา ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ให้พ่อให้แม่ ที่กระทำไปแล้ว ด้วยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทำให้คุณพ่อคุณแม่ ทำให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ณ วันนี้ ลูกหลานทั้งหลาย ขอขมา ต่อพ่อแม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ที่ลูกหลานทั้งหลาย ได้กระทำล่วงเกินไปนั้น ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ทั้งพ่อและแม่ อโหสิกรรมให้กับลูกหลาน เมื่ออโหสิกรรมแล้ว ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความมั่งมีศรีสุข ตลอดกาลนานเทอญ อ่ะ ให้ขอ
ให้แม่ใหญ่อะ แม่ใหญ่รับเลย ให้แม่ใหญ่ แม่ใหญ่รับก่อนค่ะ อะไรอะ รวยร้อยล้านพันล้านเด้อ ลูกหลานน่ะ แม่ใหญ่เอ้ย เอาหน่อยบ่ได้ เอาหลายๆ
วางไว้ เดี๋ยวลูกหลานสิอาบน้ำ
เอาวางไว้นี่ วางไว้นี่ลูกเนาะ เออ วางไว้ ลูกหลานก็อธิษฐานนะเด้อ วันนี้ลูกนะ อาบ น้อง นำเลย
โสสงก่อนนะ
นำเลย นำเลย ไป
โอ้ นำเลย เปิดเพลงมา
เอาไป
เอ้ย เอาน้ำไหม เอาน้ำไหม เอาน้ำไหม
โทรศัพท์เปียกนะ
อยู่
โทรศัพท์เปียก
แป้งด้วย โอ้ย
อย่าพูดเช่นนั้น อย่าพูดเช่นนั้นค่ะ
แป้นี่ไม่ได้มาใกล้ๆ นะ มาจากแม่สอ
มาจากแม่สอนะ
มาไกล
นี่แผ่นดินไหววะ นี่แผ่นดินไหววะแม่
ของไอ้มินมัน ไอ้มินมันพอมาขาย
แม่สอ
อาบโต อาบโตนำแน่ หดน้ำตา หดหัวไปโลด หดไปโลด หดไปเลย ยืนข้างหลังคนนึง ยืนข้างหลังคนนึงไป ดูกี่คนกี่ใคร โอ้โห ไปเร็ว อาบน้ำเร็ว
ไปเลยไม่ได้
ไปตรวจไปอาบน้ำ อาบน้ำเลย อาบเลย อาบเลย หดปลา หดปลาไป หดปลาไปเลย
ฮ้อนวะ ฮ้อนวะ
ปลาไปเลย ไป
ครับ ก็เป็นประเพณีและวัฒนธรรมนะครับ ในเทศกาลสงกรานต์ เราก็หาโอกาสอย่างนี้นะครับ ปีละครั้งนะครับ รำลึกนึกถึงบุญคุณของบิดามารดา คุณพ่อคุณแม่นะครับ บางทีบางครั้ง เราได้ทำให้ท่านน้อยอกน้อยใจเสียใจนะครับ เราก็มาขอขมาลาโทษ แล้วก็อาบน้ำนะครับให้ท่านนะครับ เพื่อจะได้เป็นสิริเป็นมงคลให้กับบรรดาพวกเรานะครับ จะได้ไม่เป็นบาปนะ จะได้ไม่เป็นบาป ไปทำมาหากินก็จะเจริญรุ่งเรือง ให้ขัดให้คล่องนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
อาบแล้ววางสายโลนะ อาบยัง
เอาแล้ว
กำลังโยเลย กำลังโยเลย
ถ้าให้รอนะ
เอาไป เอาไป กำลังโยเลย
มา มา ถูขี้ไคล ถูขี้ไคลนำเร็ว
ถ่ายแทนให้มั่งของพี่ออส ว้าวแล้วโบถ่ายรูปนะ บอกกูถ่ายบ่เป็นดอก
โดนแล้ว โดนแล้ว ลงกบแล้ว รู้แล้ว เดี๋ยวมันลาม
ความคิดดีนะ เอาคนมูเลย
เดี๋ยวมันลามหาพ่อ
แค่แต่ตรงไหนก็ไม่รู้ว่าจะไปอ้อมถ่ายถึงไหนอะ
ยัง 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 ให้แขกหมดก่อน
ไหนมากล้องไหนลูก ถ่ายนี่นะ ถ่ายนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน โกยมา โกยลงมา โกยลงมา โกยลงมาไป โกยมา โกยมา โกยมาหลายๆ หอบเอา หอบเอา โกยมา
โยก โยก นู่น นู่นน่ะ
เอาละวะ เอาละ เอาละ เอาไปย้ายช่วยนะ โทษเด้อ เอาช่วยนะ เอาเด้อ
เอา ลุกมาเปลี่ยนผ้าก่อนนะครับ ฮะ เปลี่ยนผ้า เปลี่ยนผ้า มันหนาว
เอารับทุกสิ่งทุกอย่าง
รับทุกอย่าง
รับเอาไปก่อนนะคะ
ผมไม่รับผู้เดียวเด้อ ไปข้างท้ายนั่น
พันล้านนั่น พันล้านเลยเห็นบ่ สาธุ
สาธุ
พันล้านหมื่นล้านละจ้ามื้อนี้ข่อย
ร่ำรวย ร่ำรวยเฮงๆ เด้อ ทำมาค้าขายก็ได้ ร่ำรวย ร่ำรวย
ไป ไป ไป
อันนี้ของขาย บักขามผู้ละถุงผู้ละถุง
ของชำร่วย ของชำร่วย
เอาส่งไปก่อน ส่งไปเรื่อยๆ โอเค
มาติล่ะ
ย่าง ย่าง ย่างบ่ได้บอก ส่ง
บ่ต้องนั่งไง ย่างเอาลุกขึ้น
บักขามหวานหรือบักขามส้ม
บักขามหวาน
เขาสิบ่ได้ให้
ฮะ
ส่งต่อไปเรื่อยๆ
ฮะ นี่ให้หมื่นล้าน
แสนล้านเลย เอาส่งต่อไปอยู่ข้างหลัง
อันที่ว่าให้กินหมดปีนะ
แจกบักขามหวาน มันจะว่าไปเพิ่มเบาหวานอีก
เจ๊ว่าให้บักบวบแน่บ่
บักขามหวาน
ไปส่งไปเด้อ ได้ได้
เอาอยากได้เว้ยสิ อยากได้ต้องนั่งตั้ง
บวชก็บ่ได้บวชได้ฟังบ่ได้หรอก
อ่าฮะ
ครบไป ยังบ่ครบ
ยังเป็นคนดี
ไปผู้ละอัน ผู้ละอัน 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 ผู้ละถุง ผู้ละถุง
ไปให้สุด
บักขามหวานหรือบักขามส้ม
เอา
เอาไว้ให้ไปกินน้ำเห็นงานเลย
เอาของไอ้ ของพ่อใหญ่จวบเด้ พ่อใหญ่จวบอ่ะ
โอ้ย จะเป็นพ่อใหญ่เหรอบ่ โอ้ย เมื่อกี้ว่าเป็นผู้บ่าวอยู่เลย
นะครับ เป็นปัจจัย เป็นปัจจัยขวัญถุง เป็นขวัญถุง
ลูกชายหล่าทำทาเอาให้ได้ละ
สาธุ โอ้ เป็นไงบุญให้พันล้าน
ขอขึ้น
เออ เขาให้
สาธุนะแม่
แม่ค่าน้ำมันขับรถแท็ก ค่าน้ำมันขับเก็บแน่
อันผู้เราทั้งใส่ให้มาทุลัน
ให้ไหม ให้ไหม
สิเส้นไว้ไปใจเอา
เออ แม่นอยู่
ทุกมื้อมันมีเหล้าแล้ว
เส้นไปทุกร้านที่
มันมีเหล้าแล้ว
เพิ่นม้างถิ่มแล้วเราอ่ะ
เราถึงม้างแล้ว
เหล้าถึงม้างแล้ว
เพิ่นวางเสียจอบ เพิ่นวางเสีย ปีใหม่ก็บ่ได้ใส่นี่เด้อ เขาก็เบิดแล้วกูม้างทิ้งเลยเราอะนะ
ไปผูกก้อนเราก็ได้หมื่นล้าน
<laughs>
พันล้านเบาเลย เอาหมื่นล้านมือไหลเลย
ให้พรก่อนเนาะ ขอพรก่อน
ขอพรก่อน ขอพรก่อน
วันนี้ลูกหลานจะขอพรเนี่ยบัดนี้
โอ้ย ภาพนี้บ่งามเลยว่ะ ดังปื้อปื้ออยู่เปล่า
ขึ้นคาถาเลยก็ได้
เดี๋ยวให้เพิ่น ให้พ่อใหญ่เพิ่นเว้า
ให้พ่อใหญ่จ๋าลาก่อน เอา
ตาเว้าจักหน่อย
มีหยังสิบอกลูกหลานบ่ ให้พรลูกหลานเว้าก่อนก็ได้ เว้าธรรมดาก่อนก็ได้
โยก โยกเรียกพ่อมาด้วย
เงียบ นักเงียบ เออ มื้อนี้เป็น เป็นมื้อสันวันดี มื้อสันวันดี ลูกเต้าลูกหลานก็มาอาบน้ำดำหัวให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา
ทำไมต้องอีกพ่อใหญ่
ว่าเห็นหน้าเห็นตาลูกๆหลานๆ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่ดีอกดีใจมากเลย ดีใจมากๆ จงมีความสุขความเจริญ อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี แล้วก็สิให้พรอีกตอนหนึ่ง ตอนนี้ก็คือ สุขี เอาวันพร้อมๆ กันเด้อ สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ให้ลั่งโฮม
เอามาได้กันเลย
เอาไว้ด้วยเนี่ยนี่
ผูกคอต่อแขนเนี่ย
มันสิลั่งได้ก็ไง
ไปเลยคนแรก
ลูกหลานอธิษฐานเอาเด้อ บัดนี้เด้อ อิมะปะติอุอะนะมะนะโมพุทธายะ โอมเพียง รวย รวย รวย
บักนี่คือเอาไข่กล้วยมาวะ
เอา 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 แล้ว แล้ว แล้ว
เอาบ่ได้ลักเด้นี่ เห็น
บ่ได้ลักเด้นี่
เห็นกับตา เห็นกับตาสิ
กับตาดิ
ต่อแถวกันต่อไป
โยก โยก ถ้าจะไปกับแม่มาต่อเลยนะ แม่ไปก่อนนะ ไหนวะแม่
แขน
ไปร้าน ไปร้าน
ลูก
เดี๋ยวไปเอามือร้านอยู่ร้านนู่นแหละ
เอา มื้อนี้มันเป็นวันครอบครัวเนาะ ครอบครัว
เดี๋ยวกลับมาขอบใหม่
พ่อแม่ลูก ครอบครัวก็มาทำบุญ สรงน้ำพระ สรงน้ำพ่อแม่ อาบน้ำพ่อแม่ มันเป็นวันครอบครัว เขาว่า
ย้อนสอน โฆษก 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 ท่านพี่ย้อนสอน
เอาเจดีย์ เงา เงาเบาๆ เจดีย์
เอาทั้งนี้ย้อนสอนบ่
ย้อนสอนเด้อ
เพิ่นอยากได้ก้อนให้เพิ่น เออ เพิ่นฉลาดเด้นี่
เด็กผู้ใดวะนะ
เพิ่นบ่ล้อเลย เพิ่นเอา
ผู้สาวข่อยเด้ ผู้สาวข่อยเด้ เจ้าบ่ เออ เมียข่อยก็บ่มี ผู้สาวข่อยก็จองไว้ได้โดนเลยเด้
บ่แม่นหนูไปผูกแขนยาย ยายผูกแขนให้ บ่แม่นหนูที่ผูกแขนยาย ยายผูกแขนยาย เจ้าแม่เป็นยาย หลานจะผูกแขนให้ยายแล้ว
โอ้ย นิดเดียว
ใหญ่เรียก ยายมันจะเดเดเดดูหลานที่ผูกแขนไปไหม
เอาเลยบ่
เอาเลย เอาเลย เออ
เจ็บแล้วถามเอาไปแล้ว
ลมมาพอดีว่าฝนตก
ฮะ ฮะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถือไว้สองเครื่องเลย
ถือสองเครื่องเลย
เดี๋ยว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว คุณต้องให้มัน
เดี๋ยว เดินไป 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 เดินไป
โอ้ย เราได้ เราได้ เสียงคนห้องเอาแล้ว ไฮโซฮอตครับ ไฮโซฮอต
เอาหลายแต่จะบ่แบ่งไปได้บ่
เอาเราอยากเงินล้าน
เอาแต่เอาผู้เดียวเนาะ
เอา ยาว บัดนี้ยาว ได้แล้วละ เอาเลย
มันสุดเลย
หูดีก็ได้หลายละ เอา
<coughs>
ย่านมุนอุยปุยอยู่เด้อมื้อแลง ตอนเช้าเขาแต่ง ค่ำลงส่งโตบ่าวสาว คิดไว้ล่วงหน้า ผ้าปูต้องเป็นสีขาว เตียงอ่อนยาวยาว ก่อนผู้บ่าวเขาต้องกอดกัน แม่นบ่ไง บ่เหลือแท้ๆ แสงไฟดับลง สองสอดจงโก เห็นภาพเหตุการณ์เหล่านั้น โอ้ย ใจสิขาด เขาพากันขึ้นสวรรค์ ตอนเสียงเตียง ใจไป
ไอ้แตง แตง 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 ผูกแขนยัง ผูกแขนยัง อ๋อ ไอ้หมูดอย ก็สิไปกันเด้อ จานผูกแล้วเนาะ เอาจับจับเลยนะ
เอา ปล่อยไหลไปเลย ปล่อยไหล
เอาจับไปนะ
แข็งแรงละ ปวดขา กินยาไป
เอ้า นึกว่าเข้าทำงานแล้วป๋า
2 ล้านนะ 2 ล้าน 2 ล้าน
สั่นน้อย คือเถอะเนาะ อย่าให้เป็น